นี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้เบียร์กับพี่วันก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ มาทานเค้กนะคะ เค้กสดนะคะ เค้กทำสดๆใหม่ๆทางร้านทำทุกอย่างนะคะ ทำเองทุกเมนูนะคะ ส่วนน้ำนี่ก็จะเป็น อ่า ที่ทางร้านเขา เขาคิดออกมาเองนะคะ คิดรังสรรค์นะคะ ปรุงเองนะคะ นี่เป็นชาจีนนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยว
มาจ้า มากินของหวานด้วยกันกินเค้กจ้า น้ำหวานหวานจ้า
ทางนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นทุ่งนาเขียวๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ อยู่ทางชั้นที่สองนะคะ ของร้านกาแฟ TD คาเฟ่นะคะ พี่วันนั่งรอแล้วค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของทางหน้าร้านนะคะ ที ดี คาเฟ่ค่ะ น่าทาน น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คลิปที่สองนี่ก็ยังอยู่ที่ร้านเดิมนะคะ ร้าน TD คาเฟ่นะคะ อยู่ที่บ้านถ้ำนะคะ อ่า ก่อนเราไปทานด้วยกันก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มาค่ะท่านผู้ชม วันนี้เบียร์กับพี่วันนะคะ เราเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนแนวทานนะคะ วันนี้เรามาทานเค้กค่ะ ทานเค้กทาน อ่า น้ำหวานกันนะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ โห น่าอร่อยมากนะคะ ทางร้านทำเองทุกอย่างนะคะ ท่านผู้ชม เค้กมะพร้าวอ่อน แล้วของพี่วันทางนี้ อันนี้จะเป็นเค้ก เค้กนมสด อ่า องุ่นไร้เม็ดนะคะ ท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเบียร์จับก่อน นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเก็บออกก่อนนะคะ ทางนี้จะเป็นแนกเก็ตไก่นะคะ ท่านผู้ชม แนกเก็ตไก่ โห หอมมาก นี่ค่ะ น้ำจิ้ม ตักใส่ปากทีเดียวเลยนะคะ น้ำจิ้ม ส่วนทางนี้จะเป็น อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ เบียร์เรียกไม่ค่อยเป็นนะคะ นี่จะเป็นมัทฉะนะคะ ลาเต้ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สามรสอยู่ในแก้วเดียวค่ะ น่าดื่มกันไหม อ่า ที่จริงเขามี อ่า กาแฟสดนะคะ มีหลากหลายกาแฟนะคะ พอดีเบียร์กับพี่วัน อ่า ไม่ดื่มกาแฟกันนะคะ ก็เลยทานเป็นอันนี้น้ำหวานๆเนาะเนาะพี่วันเนาะ
ใช่จ้ะ
ส่วนของ
วันนี้น้ำหวาน
นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนนี้เป็นของพี่วันนะคะ พี่วันสั่งมาเป็นคาราเมลนะคะ อ่า คาราเมลมัคคิอาโต้เย็นนะคะ ชื่อก็จะยาวนิดหนึ่งค่ะ พอดีไม่ค่อยถนัดเรื่องของหวานนะนะคะ ก็เลยต้องให้ให้เจ้าของร้านเขาเขียนมาให้ ทานเลยค่ะพี่วัน มาค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางฝั่งไทย เพื่อนๆไทยใหญ่พม่าทางฝั่งลาว อ่า เพื่อนๆทางประเทศนอกนะคะ ประเทศนอกแล้วก็มาดามทุกท่านนะคะ วันนี้ทานเค้กค่ะ ทานของหวานด้วยกันค่ะ กับวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ตรงน้ำชาค่ะ ชาจีนค่ะ อันนี้ฟรีนะคะ จากทางร้านนะคะ ทางที่มุมที่อยู่ อ่า วิวที่อยู่ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นวิวของดอยแม่นางนอนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ไกลนะคะ นี่ก็จะอยู่ในเขตแม่สายเหมือนกันค่ะ แต่ร้าน พี่วันยั่วแล้ว <laughs> ยั่วแล้ว แต่ร้านจะตั้งอยู่บ้านถ้ำนะคะ บ้านถ้ำ อ่า ถ้าเกิดเรามาจากเชียงรายนะคะ ท่านผู้ชมมาถึงด่านบ้านถ้ำก็เลี้ยว เลี้ยวทางซ้ายมือเลยนะคะ ก่อน ก่อนเข้าด่านบ้านถ้ำก็เลี้ยวซ้ายมือเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอร้าน ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ร้าน TD คาเฟ่ นะคะ เป็นบ้านตึกสองชั้นค่ะ มาค่ะ ลองลอง เบียร์ดูดข้างล่างมันมาข้างบนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็คราวนี้ก็จะมาลาเต้แล้วนะคะ โห อร่อย ข้างบน ข้างบนคือมัทฉะนะคะ มัทฉะคืออะไรคะพี่วัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มัทฉะไก่ป๊อปจ้า
เดี๋ยวเบียร์เอากล้องเข้ามาใกล้ๆอีกนิดหนึ่งเนาะ
ไม่ต้อง
เห็นไหม
เห็นอยู่
ขอกระดาษหน่อยค่ะ เบียร์ก็ อ่า present ยังไม่เสร็จนะคะ พี่วันก็ทานยั่วยั่ว เบียร์ก็หิวนะคะ เราอาจจะใส่คำใหญ่ๆโตๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทานในบ้าน เราทานนอกบ้านต้องทานคำเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชม พูดดังก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามี มี มีหลายโต๊ะอยู่นะคะ คำเล็กๆพอนะคะ ไม่ต้องคำใหญ่มาก อืม กรอบค่ะ แนกเก็ตไก่กรอบอร่อย พี่วันคุยอะไรบ้างก็ได้นะคะ
หอมกาแฟ <chuckles> หอมกาแฟจ้ะพี่น้อง หอมกาแฟ ใส่กาแฟเย็น ใส่กาแฟนิดนึง หอมหอมจ้ะ อร่อย หวานมัน
ลงมือแล้วค่ะ
กินของ
เอา อันนี้เขาต้องถอดออกก่อนใช่ไหมคะ
คาวก่อนไก่ป๊อบก่อน
เขาถอดออกหรือว่าเขาทำยังไง
ถอดออกเลยจ้ะ
อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ เบียร์ไม่เคยทานนะคะ ก็เลยต้องถามพี่วันว่าเขาถอดออกหรือว่าทำยังไง
กลัวมันจะตกไหม ถ้าถอด
เอา
ไม่แน่ใจ
ตักกินแบบนี้เลยเนาะ
อืม จ้ะ วักอันนั้น
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
<chuckles>
ที่พี่วันพาเบียร์มากินเค้กกินของหวานแล้วเบียร์มา เพราะเบียร์ไม่ ไม่ค่อยชอบทานของหวานนะคะ แต่ต้องลองเนาะ มา อืม เค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ อืม
เป็นไง อร่อยไหม
ไม่ค่อยหวานค่ะ แต่มัน พี่วันมะพร้าวอ่อนมันกรึบๆดี
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ เค้กเขานุ่มดีเนาะ เบียร์ไม่ทานของหวานนะคะ แม้แต่เค้กวันเกิด เค้กวันเกิดตัวเองก็ยังไม่กินค่ะ <chuckles> ของพี่วันก็ไม่กิน จะไม่กินเลยนะคะ ถ้า ถ้าเป่าเค้กก็แค่เป่า แล้วก็ใครอยากกินก็กินเลยนะคะ คือไม่ชอบทานของหวานค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรก โอ้โห ที ดี คาเฟ่นะคะ ครั้งแรกของเบียร์ที่ทานของหวาน ชิมหน่อย
มันเป็นกาแฟนะ
ใช่ปากไหม
เป็นกาแฟนะ เปลี่ยนกันกินจ้ะ
ไม่ไหว ขม ไม่ไหวค่ะ ทานไม่เป็น ดื่มไม่เป็นค่ะ ขม ขมอย่างอื่นอะดื่มได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นขมกาแฟน่ะดื่มไม่ได้นะพี่วัน หมายถึงว่าขมเปลือกมะนาวอะไรอย่างเนี้ย ทานได้อยู่ค่ะ
อ๋อจ้ะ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 
ขมแบบเปลือกมะนาวนะคะ
อยู่ไกลหน่อยเด้อพี่น้องเลยสิยื่นได้อยู่บ่น้อเนาะ มาพร้อมกันเลย มาจ้าพี่น้องกินไก่ป๊อบนำกันจ้าแซ่บๆบรรยากาศดีดีจ้า
พี่วันไม่ต้องใส่คำใหญ่นะ
ได้สักสองสามคำอยู่จ้ะ
คำเดียวพอเสียเวลา
อ๋อ
<chuckles> พอดีทางด้านนู้นก็มีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเบียร์ไปถ่ายให้ดูนะคะ เป็นทุ่งนา แต่พอดีโต๊ะที่ทางทางด้านทุ่งนาจะมีลูกค้านั่งอยู่แล้ว เบียร์กับพี่วันก็เลยแห้วทางโน้นก็เลยมาเอาทางวิวทางภูเขานะคะ แต่วิวทางนี้ก็สวยเนาะพี่วันเนาะ
สวยจ้ะ เห็นภูเขา
วิวสวยมากค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ
แนกเก็ตไก่เหลืออีกสองชิ้นนะคะ ยังดมอยู่ ดมเมื่อไหร่ก็ยังหอม นี่นะคะ พอดีเลยเนาะพี่วันเนาะ น้ำจิ้มกับไก่นี่ก็หมดพอดีกันเลยนะคะ ทานคำเล็กๆก็เป็นอยู่ค่ะ กินคำเล็กก็เป็นอยู่นะพี่วัน <laughs>
ยั่วๆจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้า บรรยากาศดีดีจ้า
ถ้ามาจากแม่สายเราก็เลยด่านบ้านถ้ำก็เลี้ยวขวานะคะ ถ้ามาทางเชียงราย ในตัวเมืองเชียงรายก็ถึงด่านบ้านถ้ำเลี้ยวซ้ายนะคะ ลองแวะมาดื่มมาทานกันนะคะ มีหลากหลายเมนูเนาะพี่วันเนาะ
ใช่
เค้กเขาอร่อย ขนาดเบียร์ไม่ชอบทานของหวานนะคะ เค้กนิ่มดีค่ะ
นี่เหรอ ไม่ลองเหรอ
ลองค่ะ เดี๋ยวกินนี่ก่อน
เค้กองุ่นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นองุ่นบ่จ้ะ
อ๋ออันนี้ ต้องต้องมีอย่างนี้
อ๋อ น่ากินบ่จ้ะ
ข้างหน้านะคะ
มามากินนำกันจ้า เค้กหวานหวาน
อันนี้เค้กนมสด อ่า องุ่นไร้เม็ดนะคะ
แซ่บ
เอาหายไปทางไหนแล้ว
แซ่บแซ่บจ้ะ
อ๋อ องุ่นอยู่นี่ อยู่นี่
<laughs> อยู่นี่องุ่นอยู่ข้างบน
นี่ข้างล่างก็มีนะคะ
องุ่นสด
องุ่นสดนะคะ องุ่นไร้เม็ด
องุ่นสดองุ่นสด ยั่วๆจ้าพี่น้องอืมอร่อย เยี่ยมเลย ฟิน
ลอกออกแล้ว
พี่วันฟินแล้วจ้า กินกับของหวานจ้ะยั่วๆ
ถอดออกแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ทางร้าน โอ้โห หมุนตามนะคะพี่วัน อันนี้หมุนได้ตามสบายนะคะ
จ้า
ไม่ตกไม่ปิ้นไปทางไหนค่ะ <laughs> เพราะปกติถ้าชวน ชวนพี่วันหมุนนะคะ เพราะว่ากลัวพี่วันจะตกนะคะ พี่วันซุ่มซ่ามนิดนึงเนาะ
บริเวณมีทั้งทุ่งนาค่ะ
นะคะ ไปค่ะเราไปอยู่ใกล้ๆทุ่งนากันนะคะ
โอ้ ทั้งทุ่งนาทั้งภูเขา วิวได้ทั้งสองที่สามที่เลย
มาค่ะถอยมาถอยมา
เฮียทำเองเก่งมากเลย
ถอยมานะคะ
โอ้โหบริการลูกค้าดีดีค่ะ
นี่
ใจดีด้วยเจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น เป็นบริเวณทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมาก
สักวันหนึ่งขอเฮียมาไลฟ์สดดีกว่าเนาะตรงนี้ ไลฟ์สดเป็น
ไปไลฟ์สดนอกสถานที่นะคะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงอันนี้ก็ไม่แน่นะพี่เขาไลฟ์สดหรือเปล่าเสียงดัง
นี่นะคะ เป็นบริเวณทางร้านนะคะ
โอ้สุดยอดวิวเลยสี่ด้าน มากเลยค่ะ
นี่นะคะ อ่า สถานที่นั่งก็มีหลายๆมุมนะคะ
หลายๆมุมเลยจ้า
จะมีเป็นโต๊ะก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกแบบเรียกไม่เป็นนะคะ
ใครมาทางเหนือมาแวะนะคะ ร้านกาแฟมีทุกอย่างค่ะ อาหารก็มีค่ะ มีหลากหลาย ขนมเค้กก็อร่อยทำเจ้าของเขาทำเองเลยค่ะ
ใช่ พี่วันต้องพูด ต้องคุยแบบนี้บ้าง
<laughs>
พี่วันชอบให้เบียร์พูดคนเดียว
เจ้าของก็ใจดีค่ะอาเจ๊อาเฮียใจดีมากเลยค่ะต้อนรับดีค่ะ
ที่สำคัญคือหอมกลิ่นรวงข้าว
<laughs> ใช่
วางข้าว
ดีไหมคะ เยี่ยม
อืม
ผมผมเนี่ย
พี่วันชิมดูหรือยัง
ไอ้ที่ต้องเก็บเพราะผมไม่ได้เก็บ แล้วก็ คืนนี้เอ่อสามทุ่มต้องเปิดถึงเที่ยงคืนตีสาม
เปลี่ยนกันนะคะ ชิมชิม
เพราะมันไม่ได้เปิดหนึ่งชั่วโมง
โอ้โห พี่วัน นี่นี่นี่
ถึงเอ่อ สามทุ่ม
อืม
ห้าทุ่ม เที่ยงคืนใช่ไหมไม่สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มสี่สามชั่วโมงแล้วก็เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
อร่อยค่ะ
ต้องเปิดถึงตีสอง
มันเค้กอะไรเค้กมะพร้าวอ่อน
เค้กอา
เค้กมะพร้าวอ่อนจ้า
เค้กมะพร้าวอ่อน แล้วก็เค้กนมสด
อืม
อ่ะ องุ่นไร้เม็ดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
น้องเบียร์ไม่ค่อยฟินเท่าพี่พี่วันจ้ะพี่วันชอบ
เออ
มัทฉะลาเต้ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สามอย่างรวมกัน
ไปเพราะว่า สมาชิกในบ้านเราก็ยังไม่ได้เข้าไป
สุดยอดจ้ะ
ถ้าท่านไหนที่ว่ารักน้องหมาน้องแมวนะคะ พามาด้วยได้นะคะ ร้านนี้ คือพามาแล้วเขาจะมีที่ฝากอะค่ะ เขาจะมีกรงแบบ เขาทำแบบมาตรฐานดีๆเลยนะคะ เพราะว่าเฮียเขารักแมวนะคะ แล้วร้านนี้ก็จะมีเฮียเขาเลี้ยงแมวเอาไว้เป็นสิบสิบตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ จะมีอยู่คลิปแรกนะคะ คลิปแรกเบียร์ไปถ่ายเอาไว้อยู่นะคะ พี่วันได้ไปดูแมวหรือยังคะ ตัวใหญ่ขนขนฟูๆนะคะ ไม่เหมือนลำยองเรานะคะ ลำลำยองเรานี่เป็นแมว เขาเรียกแมวบ้านธรรมดาเนาะพี่วันเนาะ
ใช่
แต่ลำยองเราก็สวยนะ เดี๋ยวลำยองเราน้อยใจ เดี๋ยวช่วยพี่วันทานอีกนิดหนึ่งนะคะ
เห็นบ่จ้าพี่น้อง เอายื่นใกล้ๆนะ
อ๋อไม่โอนโอนไปกี่วัน
ยื่นยื่นยื่น
<laughs> ฟินจ้าแซ่บๆมันๆหวานๆจ้า
แล้ว
พี่วันได้ทานของหวานเมื่อไหร่แล้วฟินฟินเนาะ
ที่เคยผมกู้ไม่ได้ อืมที่มันโอนไม่ตกใช่ไหม
เบียร์เบียร์ว่าเบียร์ปิดท้ายคำนี้เอานะคะเดี๋ยวให้พี่วันฟินต่อคนเดียวนะคะ
แล้วทำไมที่ไม่แจ้งก่อนที่ทำไมยอมรับอย่างนั้น
อืม
ใกล้ๆเลยพี่น้อง
ใครสอนให้อ่ะ
โอ้ยหวานมันแซ่บแห้ง
มันไม่ใช่เรื่อง
อืม
พอแล้ว
อ๋อให้นี่ บรรยากาศก็สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องตอนนี้หกโมงเย็น
ก็เขียนไม่รู้ยึดยังไง
มาตั้งแต่สี่โมงจ้ะ
เอากระดาษมาให้หน่อยค่ะ
ทำไมน้ำมันเยอะ
บรรยากาศดีมากนะคะ
แต่น้ำเสียที่
นั่ง
เดี๋ยวสอบเขาสอบ
นั่งเล่นแบบได้เรื่อยๆนะคะ โอ้โห <laughs> เบียร์ติดใจแนกเก็ตไก่ค่ะ หอมอร่อยกรอบมากนะคะ เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนไหม แล้วก็นั่งทานต่ออีกเนาะ
เพราะว่าถ้าสี่พันนี่ยังยังไม่ได้
โอ้โหพี่วัน พี่วัน
ต้องเป็นห้าพันขึ้นไป เพราะพี่เป็นสมาชิกของแต่ไม่ได้เป็น
<laughs> กิน กินแบบไม่สนใจเลยนะคะ ถ้าเป็นของหวานนะคะ
บ้านเรา ถ้าเป็นสมาชิกของบ้านเราไม่ถึงสี่พันคนก็สามารถที่จะเอ่อยอมรับได้เลย
กระดาษ ได้ย่างละนิดละน้อยจ้ะ
แต่ถ้าเป็นสมาชิกบ้านอื่นมันต้องเป็นห้าพันขึ้นไป
แล้วนางฟินๆไป
น้ำชาค่ะ ชาจีนหอมๆนะคะ
ไม่
พี่น้องกาเป็นตางามงามเป็นตาหัก
หอมหอม
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่เหนียวเนี่ยพูดไม่ได้เลยเหนียว
ตาหักแห้ง
หอมมากค่ะท่านผู้ชม
ไม่เหนียวมันได้หรือยังเราแดง
สำหรับคลิปนี้นะคะเบียร์กับพี่วันก็พาท่านผู้ชมนะคะ
แล้วตอนที่มันทำมาเราแดงมากี่คน มันทำมัน
มาทานของหวานนะคะ
หนึ่งคน มันไม่เกี่ยว
นอกบ้านกันจะมีเป็นน้ำนะคะ
มันไม่ใช่
น้ำก็จะมีหลากหลายนะคะ หลากหลายชนิดมาก
ไม่ใช่ละ
ส่วนของเบียร์นี่ก็สามอย่างผสมกันนะคะ มีทั้ง อ่าเขาเรียกเรียกอะไรนะคะ
ผมก็ลองถามดู ว่า ตอนที่เขาลดทอนเขา
มีทั้งมัทฉะลาเต้ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ส่วนของพี่วันก็จะเป็น
อันนั้นไม่ใช่ละ
คาราเมล
ไม่มี
อ่า อะไรนะคะคาราเมล
แล้วมันมีที่อะไร
มัทเคีย มัท มัทเคียโต้ <laughs> ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็เบียร์ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าเบียร์ไม่เคยดื่มจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่รู้จักชื่อด้วย แต่ พี่วันดื่มได้นะคะ เพราะว่าพี่วันใส่กาแฟเป็นนิดหนึ่ง เบียร์ทานกาแฟไม่เป็น ดื่มกาแฟไม่เป็นนะคะ แล้วก็จะมีเค้กเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเค้ก อ่า นมสด องุ่นไร้เม็ดนะคะ แล้วก็จะมีแนกเก็ตไก่ แนกเก็ตไก่นี่คือหายไปในพริบตาเลยนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
แซ่บหลาย
<laughs> เบียร์ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำวันเบียร์ ซี เอช นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ